โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผมเร็วกันแซกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นะครับผม แล้ววันนี้นะครับ Princess Connect นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ จะเรียกว่าใหม่ไหมเนี่ยก็เออใหม่แล้วกันนะครับผม ก็อีเวนต์นี้นะครับก็คืออีเวนต์เอ่อ Vampire Hunter อิลิยา นั่นเองนะครับผม ซึ่งเอ่ออีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ rerun นะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอีเวนต์นี้นะครับเมื่อครั้ง ที่แล้วเนี่ย บอสนะครับมันไม่มีระดับ VeryHard นะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ rerun นะครับแล้วก็มีการขยายเพิ่ม ระดับความยากของบอสนะครับเป็นระดับ VeryHard ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมนะครับในการผ่านเจ้า บอสอีเวนต์ Vampire Hunter อิลิยาเนี่ยนะครับจบในรอบเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของบอสกันก่อนนะครับ บอสของอีเวนต์นี้นะครับชื่อว่ากรากนะครับเลเวลเก้าสิบเลือดอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่น นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็บอสตัวนี้นะครับเป็นบอสที่โจมตีกายภาพนะครับ skill ของมันนะครับก็จะมีทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูทั้งหมดตามค่า เอช พี สูงสุดของตัวละครนะครับ ทำ damage กายภาพปานกลางบริเวณด้านหลังและทำให้ stun นะครับ ทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูสองตัวด้านหน้าโจมตีดุเดือดขึ้นเมื่อ เอช พี เหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยรวมนะครับบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่โจมตีได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผม แล้วก็เป็นบอสที่โจมตีกายภาพด้วยอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้ในการจัดการเจ้าบอสการ์กเนี่ยเอ่อจะประกอบไปด้วยใครบ้างเนาะ สำหรับทีมที่ผมใช้ในการจัดการเจ้าบอสการ์กนะครับจบในรอบเดียวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย จุน มุยอิมิ มาโคโตะ เอริโกะ แล้วก็ยุยปีใหม่นะครับผม อ่าก็ pattern เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นทีมที่แบบ full damage จัดการบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าสมมติใครที่ไม่มีมุยอิมินะครับก็แนะนำว่าใส่เป็นคริสติน่าแทนก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นคาโอริแทนก็ได้แบบนี้นะครับ หรือถ้าสมมตินะครับเพื่อนๆสามารถจัดได้หลากหลายเลยนะครับจะเป็น มุยอิมิคาโอริอย่างนี้นะครับหรือว่าเอ่อ คาโอริคริสติน่าอะไรเงี้ยก็ได้ครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นสองตัวที่เจาะเกาะนะครับก็คือจุนกับมาโคโตะนะครับแล้วก็ตัว damage หลักสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับก็จะเป็นชิโอริที่สวมเซนโยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถจัดทีม adapt ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับผม อ่าโอเคก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาลุยกันนะครับโดยทีมที่ผมใช้นะครับ กลับมาทีมเดิมกันนะครับอ๋อขอโทษ ก็นี่นะครับคือทีมที่ผมใช้ในการจัดการบอสนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่าตอนเข้าสนามมานะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับผม ก็กดข้ามๆไปนะฮะ เหมือนเดิมนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บ ที พี ขึ้นมาก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยบอสอะมันตีข้างหน้านะครับ แล้วก็มุยอิมิเนี่ยเก็บ ที พี ก็เลยเด้งขึ้นมาเร็วนะครับ อ่าตอนนี้ ที พี มาโคโตะมาก็เจาะเกาะไปนะครับ อ่าที่ผมไม่กด auto เนี่ยคือผมรอให้เอริโกะนะครับมี buff ขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่านี่ก็ ยู ปี ใหม่ฟื้นขึ้นมา ตอนนี้นะครับก็พอ buff เอริโกะมาเนี่ยผมก็รีบกดเลยนะครับ ก็จัดไปแสนเจ็ด damage นะครับ อ่าเลือดบอสเหลือแสนแปดแล้วนะครับ มาโคโตะทุบอีกทีนึง โอ้ติดคีด้วยนะครับ เหลือสามหมื่นแล้วนะครับ ก็โอเคง่ายๆแล้วนะครับ ก็ปล่อยตีปกติไปก็ได้นะครับ อ่าก็ฟื้นเลือดจูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเด้งเนื้อเรื่องขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเคลียร์รอบแรก อ่าโอเคครับ เราก็มาดูในส่วนของ damage กันนะครับผม ก็จะเห็นว่านะครับ เอ่อมุยอิมินะครับ แล้วก็เอริโกะนี่เป็นตัวแบก damage ชั้นดีเลยนะครับ damage รวมกันนี่ก็ เจ็ดแสนจะ แปดแสนกันแล้วนะครับผม ก็รุนแรงมากๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตีเจ้าบอสการ์กระดับ Very Hard นะครับ จบในรอบเดียว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม PrincessConnect นะครับหรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ